สวัสดีผู้เข้าสอบทุกท่านนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที ของศูนย์ HCEC โรงเรียนพานทองนะครับ จากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขออธิบาย วิธีการ test อุปกรณ์ แล้วก็เช็คพวกหูฟัง แล้วก็ไมค์แล้วก็วิธีการ ใช้งานห้องสอบ แล้วก็ ใช้งาน Google Meet ลำดับแรกเลยนะครับ ผมจะขอแนะนำวิธีการ test ระบบก่อน test ระบบก่อน มันจะมีลิงก์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะส่งให้ในกลุ่มไลน์ตามหลัง วิธีการ test ระบบให้ผู้เข้าสอบทุกท่าน เข้าไปตามลิงก์ในกลุ่มไลน์เดี๋ยวผมจะส่งให้ หลังจากนั้นมันจะปรากฏ หน้าตาเว็บไซต์มา ลักษณะนี้ ให้ผู้เข้าสอบทุกท่าน คลิกปุ่ม Process ตัวนี้ แล้วก็ให้เลือกตรงที่ Spoken ตัวกลาง หลังจากนั้นระบบก็จะ ทำการเช็คทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอน เพราะฉะนั้นอาจจะช้านิดนึงขึ้นอยู่กับเครื่องของท่าน ขั้นตอนต่อไปก็ทำการเช็ค อินเทอร์เน็ต แล้วก็เช็คหูฟัง เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ก็ให้กดปุ่ม Proceed ตัวนี้ต่อได้เลย เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการ
This is a microphone test.
test test ไมค์
Please read the numbers in the active box aloud.
one two three four เนี่ยโอเค ลักษณะการพูดเราพูดให้เสียงอยู่ในประมาณสีเขียวนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้เป็นการเช็คเสียงหรือบรรยากาศรอบข้าง ว่ามันเหมาะแก่การสอบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้ เราพยายามเงียบให้มากที่สุดเพราะว่าถ้ามันมีเสียงเข้าไปรบกวนมันจะไม่ผ่าน มันจะไม่ผ่าน โอเค เมื่อผู้เข้าสอบทุกท่านเช็คตัวนี้เรียบร้อยแล้วจนมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ถ้าไม่เกิดปัญหา error อะไรนั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็สภาพแวดล้อมของท่าน พร้อมที่จะทำการสอบ พร้อมที่จะทำการสอบ ต่อไป ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งาน Google Meet ตัวนี้ ก่อนที่จะอธิบายการใช้งาน ต้องขอเรียนตรงนี้ก่อนว่า วันสอบจริง ผู้เข้าสอบทุกท่าน จะต้องเข้าจอยกลุ่มไลน์ตัวนี้ทุกคน ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่สอบออนไลน์ที่บ้าน หรือว่าคนที่เข้ามาสอบ Walk-in ที่ศูนย์เอง ก็ต้องเข้าอยู่ในกลุ่ม Google Meet ตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลย ห้ามผู้เข้าสอบทุกท่าน ตั้งพื้นหลังเป็น background ลักษณะนี้ไม่อนุญาตให้ตั้งเป็น background เพราะฉะนั้นเอา background ออกเพื่อที่จะให้เห็นสภาพแวดล้อม ว่าท่านอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ ต่อไป วิธีการเปิดปิดไมโครโฟน ว-วิธีการเปิดปิดไมโครโฟน ถ้าท่านต้องการที่จะปิดไมโครโฟน ให้ท่านคลิกปิดที่ไมโครโฟนตัวนี้ได้เลย คลิกปิดได้เลย ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้น ตอนสอบ ตอนสอบ ผู้เข้าสอบทุกท่านจะต้องปิดไมโครโฟน ตัวที่อยู่ใน Google Meet ตัวนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวนผู้เข้าสอบท่านอื่น ปิดเฉพาะไมโครโฟนอย่างเดียว กล้องเปิดเอาไว้ตลอดเวลา กล้องเปิดเอาไว้ตลอดเวลา จนกว่าเราจะสอบเสร็จ จนกว่าเราจะสอบเสร็จ เพราะฉะนั้นใครที่สอบเสร็จแล้ว สามารถออกจากกลุ่ม Google Meet ตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอท่านอื่นทำเสร็จ ใครเสร็จก่อนก็คือออกก่อนได้เลย ออกก่อนได้เลย ต่อไปก็คือกรณีที่เราเกิดคำถามหรือว่ามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้งาน เราจะใช้วิธีไหนติดต่อกับเจ้าหน้าที่ หนึ่งเลยก็คือใน Google Meet จะมีปุ่มยกมือตัวนี้ ท่านสามารถคลิกปุ่มยกมือตัวนี้ได้เลย คลิกปุ่มยกมือตัวนี้ได้เลย เพราะว่าใน Google Meet จะมีเจ้าหน้าที่คุมสอบและก็เจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที เข้าร่วมกลุ่ม Google Meet อยู่กับท่าน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะดูท่านอยู่ตลอดเวลา เมื่อท่านเกิดปัญหาอะไรสามารถกดยกมือตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าสม สมมุติว่ามันเกิดกรณีที่ท่านเข้ามาแล้วหาปุ่มยกมือไม่เจอหรือปุ่มยกมือไม่มี ท่านสามารถใช้สัญลักษณ์มือได้ เช่น ยกมือลักษณะนี้ ยกมือขึ้นมาลักษณะนี้ วิธีการติดต่อในระหว่างการสอบ ไม่อนุญาตให้ท่านเปิดไมค์แล้วก็พูดขึ้นมา วิธีการติดต่อท่านสามารถพิมพ์ข้อความมาในแชทใน Google Meet ตรงนี้ได้เลย พิมพ์มาได้เลย ไม่อนุญาตให้เปิดไมค์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาอะไรสามารถพิมพ์มาแล้วก็แสดงสัญลักษณ์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเป็นคนประสานงานติดต่อท่านไปเองว่าเกิดปัญหาอะไรยังไง ส่วนลิงก์ในการเข้า Google Meet ในวันสอบวันจันทร์ที่ สิบสาม เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะทำการส่งลิงก์ตัว Google Meet ตัวนี้ไปให้ท่านใน Gmail ใน Gmail ให้ท่านเปิดไปดูที่ Gmail ของท่าน ลิงก์ตัวนี้จะปรากฏอยู่ใน Gmail ของท่าน ลักษณะนี้ สิ่งที่ท่านจะต้องดูนั่นก็คือ ลิงก์ Google Meet ตัวนี้ ท่านสามารถคลิกเข้าโดยตรงจากลิงก์ใน Gmail ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้าใน Gmail เดี๋ยวทางศูนย์จะ Copy ลิงก์ตัวนี้ส่งไปให้ท่านในวันสอบจริง ทางกลุ่มไลน์แล้วท่านก็เข้ามาในกลุ่ม Google Meet ตัวนี้ ต่อไป ลิงก์เข้าสอบ ลิงก์ที่ใช้ในการเข้าสอบ หน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวลิงก์ทางเจ้าหน้าที่จะส่งไปให้ท่าน จะส่งไปให้ท่าน วิธีการเข้าใช้งานลิงก์ ท่านสามารถใช้เว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ที่ท่านถนัด สามารถเข้าใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome ไม่ว่าจะเป็น Firefox ไม่ว่าจะเป็น Safari ท่านสามารถใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่มีอยู่ในเครื่องของท่าน เข้าใช้งานได้เลย เข้าใช้งานได้เลย เมื่อเข้ามาหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ จะให้ผู้เข้าสอบทุกคนกรอก ทิน Number ในการเข้าไปทำข้อสอบ เพราะฉะนั้น ตัวทินตัวเนี้ยทางเจ้าหน้าที่จะส่งให้ผู้เข้าสอบ ล่วงหน้าไม่ได้ จะส่งให้ผู้เข้าสอบล่วงหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับทินตัวนี้ก่อนเวลาสอบ ก่อนเวลาสอบเท่านั้น เน้นย้ำเรื่องทิน เน้นย้ำเรื่องทิน ให้ท่านเช็ค ทินของตัวเองให้ดีๆ ก่อนที่จะกรอก เพราะถ้าท่านกรอกผิดเมื่อไหร่ คะแนนของท่านจะไปขึ้นของคนอื่น เพราะฉะนั้นวิธีที่เจ้าหน้าที่จะส่งทินให้ท่าน เจ้าหน้าที่จะส่งทินให้ท่าน ผ่าน Google Meet ทางช่องแชทตัวนี้เท่านั้น เท่านั้น ไม่มีการส่งไปในแชทส่วนตัว เพราะฉะนั้นท่านจะ ต้อง Copy ทินจากข้อความใน Google Meet ตัวนี้ไปกรอกลงในเว็บที่จะเข้าสอบ ในเว็บที่จะเข้าสอบ ในกรณีที่ ผู้เข้าสอบที่สอบออนไลน์ กรุณาเช็ค เครื่องของท่านแล้วก็อุปกรณ์ของท่าน อีกรอบหนึ่งในวันสอบจริง ก่อนเวลาสอบ เพราะถ้าท่านกลับไปเช็คตอนนี้ ที่บ้าน หรือที่ไหนก็แล้วแต่แล้ววันสอบท่านมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่จะสอบ มีการเปลี่ยนแปลงอินเทอร์เน็ตที่จะสอบ ท่านจะต้องทำการเช็คใหม่ในวันสอบอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ท่านเช็ควันนี้ อาจจะผ่าน แต่เมื่อท่านเปลี่ยนคอม เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตแล้วไปเช็คอีกรอบหนึ่ง วันที่สอบแล้วเกิดปัญหา ไม่ผ่านขึ้นมา ท่านจะไม่สามารถเข้าไปใช้งานสอบได้ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้แนะนำก็คือ ให้ท่านหาเครื่องและก็อินเทอร์เน็ตที่ท่านจะเข้าใช้สอบจริง แล้วก็ลอง test ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน จะได้ไม่เกิดกรณีที่มีปัญหาณวันสอบ เราจะได้ทำการแก้ไขปัญหาของท่านได้ล่วงหน้าก่อนวันสอบ ส่วนวันสอบจริง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์ตัวนี้ให้ท่านก่อนเวลาสอบ แล้วก็จะ อธิบาย ขั้นตอนการเข้า สอบแล้วก็ ข้อกำหนดต่างๆในการสอบ อีกรอบหนึ่งก่อนเวลาสอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งท่านไปอีกรอบหนึ่งว่า วันจันทร์ที่ สิบสาม จะ นัดท่านเข้าห้อง Google Meet ตัวนี้ กี่โมง สำหรับคลิปนี้ในการตรวจสอบเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็อุปกรณ์การเชื่อมต่อ แล้วก็วิธีการใช้งาน Google Meet เบื้องต้น ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เจอกันอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือวันสอบจริงก็คือวันจันทร์ที่ สิบสาม